เป็นนะฮะกางเกงในผู้หญิงครับ
เห็นเป็นคลิปอะ
อ่า
ไม่ต้องถามหรอกว่าใคร
เพิ่งคุยช่วงเข้าพรรษาแค่คุยซื่อ
พระใส่เสื้อผ้าธรรมดาออกมาหาเมียผมเวรกรรมมันมีจริงอยู่หรอก
ดีก็ได้ดี
ก็มีผลหลวงพี่มีพฤติกรรมเนาะเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ครับ
นะ ได้รับร้องเรียนด้วย ว่าเกี่ยวข้องกับยาเสพติด มาก็หลวงพี่ก็รับว่า เสพยามาเนาะเจ้าหน้าที่จึงมีความจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องขอเข้าทำการตรวจ สอบตรวจค้นภายในกุฏิที่พักของหลวงพี่เนาะ งั้นหลวงพี่นั่งตรงนี้เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เพิ่นเบิ่งกันเลย มีความมีอย่างผิดบ่
บ่มีนะครับ
เปิดใหม่มันใช่นะ
ครับ เป็นนะฮะกางเกงในผู้หญิงนะหลวงพี่ครับนะฮะ
ใส่ได้ผู้ชายใส่ได้
เกงในผู้หญิงเลยครับหลวงพี่
นี่มันยิ่งเลย
ครับ ครับ
นี่ใส่
ทำไมมีกางเกงใน อยู่ในนี้หลวงพี่
นี่กล้าเมียผมมาหัว
มาแล้ววันนี้ เลยเพื่อไปน้ำเพื่อนโลด
ไปใช้ได้เที่ยว
แต่หลวงพี่ยอมรับไหมว่าคลิปนี้เป็นของหลวงพี่
ผม บ่ได้ถ่ายนะตัวนี้ผมบ่เคยถ่ายบ่เคยนี่จักเทื่อนะ
อ๋อเอาแล้วไม่ได้ถ่ายแล้วหลวงพี่เอาคลิปไปส่งให้เขาได้ไง
มันมาแต่ไสผมก็จำบ่ได้บ่แน่ใจคือกันคลิปตัวนี้
ไม่แน่ใจคือกันเนาะ
ครับบ่แน่ใจครับ
ครับ
มันให้คำตอบบ่ได้บ่แน่ใจ
คุยกันนานยังหลวงพี่กับสีกา
คุยกันก็ช่วงเข้าพรรษาครับ
อ๋อแล้วก่อนเข้าพรรษาก็คุยกันไหม
ก็ เพิ่งคุยช่วงเข้าพรรษาครับเพราะว่าช่วงนั้นก็ ผมมาอยู่นี่ผม ก็เห็นเขาอยู่นำกันอยู่ก็รู้ว่าเขาเป็นผัวเป็นเมียกันอยู่
ครับ
ผมก็บ่ได้คุยบ่ได้หยัง
อืม
ก็มันก็เห็นช่วงหนึ่งเขาหายไปก็เลยถามเขา
อืม
ว่า ผัวไปไสคือบ่เห็น
ครับ
เขาว่าเลิกกันแล้วว่าซั่นว่าเลิกกันแล้วก็เลย
อืม
ที่แรกก็คุย
แล้วหลวงพี่ไม่คิดหลวงพี่อยู่ในผ้าเหลืองหลวงพี่อยู่ใน
ก็คิดอยู่ครับคิดแต่ว่าผมแค่คุยซื่อๆแหมครับผมก็เลยนี่ถามว่ามันผิดบ่ก็สิ ผู้เฒ่าเพิ่นก็ถือว่าบ่สมควรล่ะครับ
แฟนผมปิดการแจ้งเตือนไว้พอผมไปเปิดการแจ้งเตือนปุ๊บมัน เด้งเข้ามาเลยปุ๊บ้
โอ
มัน กลายเห็นเป็นคลิปอะ
อ่า
ไม่ต้องถามหรอกว่าใคร
พี่คิดว่าเขาส่งมาเพื่ออะไร
นั่นแหละมันส่งมาเพื่ออะไรมันตอนนั้นแบบเห็นคลิปแบบ ผมไม่เอาเลยเหตุผลผมไม่คุยแล้ว ผมจะถ้าวันนั้นมีปืนผม แต่คิดไปขึ้นมาผมว่า
ไม่ทำดีกว่า
ไม่ทำดีกว่า
พี่ถือว่าพี่ใจเย็นมากนะ
ครับ
พี่ครับแล้ว ล่าสุดเหตุการณ์เมื่อไหร่
มันก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะ
ไม่ใช่เห็นบอกล่าสุดเมื่อคืนเนี่ย
เมื่อคืนเขาไปด้วยกัน
เป็นยังไง ไปรถอะไรแบบไหนยังไง
มอไซค์ไปรถมอไซค์
อ้าวแล้วพระทำไมไปได้ผมจีวร
ไม่ห่มกลางคืนไม่ห่มครับ
อ่ะฮะ เออ
ถามผมถามคน แถวหน้าบ้าน 3-4 หลังดู เขาไม่เคยนอนเวลากลางคืนอ่ะ
คือใส่ชุดธรรมดาเหรอ
ใช่ครับ
อืม
ไอ้วันที่ผมจับได้วันนั้นอ่ะผมก็ เอารถอีแต๊กมาไว้หน้าบ้านแล้วผมก็ทำเป็นแบบ เดินกลับบ้านตอนนั้นช่วง 3 ทุ่มแล้วมั้งแต่ผม
อืม
วนย้อนกลับมาคืนไปซุ่มดู ก็เห็นกับตาตัวเองว่าพระ ใส่เสื้อผ้าธรรมดาออกมาหาเมียผม
ตอนกี่ทุ่มนะ
ผมตกใจประมาณ 2-3 ทุ่มนี่แหละวันนั้น
แล้วก็ไปด้วยกันนะ
แต่วันนั้นไม่ได้ไปด้วยกันเพราะว่าผมจับได้ผม
อ่า ครับ
ออกตัวไปให้เขาเห็นผมจะว่าจะฟันผมถือมีดหมดแต่ คือก็ตามกฎหมายนะครับ เอาให้มันเข็ดอะเนี่ย
แล้วพี่กลัวไหมจะถูกทำร้ายร่างกายไหม
ผมไม่กลัวครับ
อืม แล้วทางภรรยาพี่อยากจะบอกอะไรเขา
ก็ เวรกรรมมันมีจริงอยู่หรอก
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ